ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ โดยเฉพาะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ต่างประเทศ พ้อกันอีกแล้วกับ YouTube ช่องลาวอีสาน โดยได้นำเรื่องเล่าการติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ในแต่ละมือในแต่ละเว้นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้กัน และก็นำเรื่องเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดอยู่ในประเทศไทย และที่อยู่ต่างประเทศ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้หูจักกันนะครับเนาะว่าแต่ละมือ มันเกิดเหตุการณ์เอียงขึ้นอยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นก็แต่ละมือก็มีหลายเหตุการณ์เนาะครับเนาะ แต่ว่าทางช่องลาวอีสานเนี่ยเอามาเพียงแต่ละเหตุการณ์เนาะครับ คนอันใดได้ก็เอาอันนั้นมาเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันอีกแล้วครับ ใน YouTube ช่องลาวอีสานเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันมื้อนี้เป็นวันที่สี่เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วครับ ครับก็ไป มื้อนี้ก็มีการติดเชื้อโควิดสองพันสิบเก้านะครับมื้อนี้ ติดเชื้อใหม่นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ราย เสียชีวิตมื้อนี้นะครับหาอ่าเสียชีวิตสองร้อยห้าสิบเอ็ดรายนะครับ ติดเชื้อเมื่อวาน หนึ่งหมื่นสี่พัน มื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพิ่มขึ้นนะครับเสียชีวิตยังอยู่สองร้อยอยู่นะครับเนาะ ทีนี้ก็ไปสิบจังหวัดที่ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า สูงสุดในวันที่สี่เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับเนาะ อันดับหนึ่งกรุงเทพมหานคร สามพันแปดร้อย สามสิบห้า คน อันดับสองสมุทรปราการ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน อันดับสามชลบุรี เก้าร้อยห้าสิบห้า อันดับสี่สมุทรสาคร แปดร้อยเก้าสิบห้า อันดับห้าราชบุรี ห้าร้อยสอง อันดับหกนนทบุรี สี่ร้อยหกสิบแปด อันดับเจ็ดระยอง สี่ร้อยสี่สิบหก อันดับแปดนราธิวาส สามร้อยสี่สิบเอ็ด อันดับเก้านครปฐม สามร้อยสี่สิบ และอันดับสิบอันดับสุดท้ายนครราชสีมา สองร้อยเก้าสิบหก อันนั้นเป็นผู้ ติดเชื้อโควิดนะสิบจังหวัด ในวันที่สี่เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ทีนี้ไปเบิ่งจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสองพันสิบเก้าแล้วครับของภาคกลางในมือนี้คือวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานคร สามพัน แปดร้อยสามสิบห้า คน กำแพงเพชร ยี่สิบแปด ชัยนาท เก้า นครนายก หกสิบเอ็ด นครปฐม สามร้อยสี่สิบ นครสวรรค์ เก้าสิบสาม นนทบุรี สี่ร้อยหกสิบแปด ปทุมธานี หนึ่งร้อยหกสิบสอง พระนครศรีอยุธยา สองร้อยสามสิบห้า พิจิตร สิบหก พิษณุโลก สามสิบเจ็ด เพชรบูรณ์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลพบุรี หนึ่งร้อยสิบเก้า สมุทรปราการ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สมุทรสงคราม หนึ่งร้อยสิบสี่ สมุทรสาคร แปดร้อยเก้าสิบห้า สระบุรี สองร้อยแปดสิบ สิงห์บุรี ยี่สิบแปด สุโขทัย ยี่สิบเก้า สุพรรณบุรี แปดสิบสี่ อ่างทอง แปดสิบเจ็ด อุทัยธานี สามสิบสาม และติดเชื้ออยู่ในเรือนจำ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย นั่นเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า อยู่ในภาคกลางของวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ต่อไปจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ของภาคใต้นะครับ กระบี่ แปดสิบหก ราย ขออภัยครับ กระบี่ หกสิบหก ราย ชุมพร หนึ่งร้อยสี่ ราย ตรัง ยี่สิบเก้า ราย นครศรีธรรมราช หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย นราธิวาส สามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ปัตตานี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย พังงา ยี่สิบสาม ราย พัทลุง ห้าสิบเอ็ด ราย ภูเก็ต สองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ยะลา สองร้อยเก้า ราย ระนอง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย สงขลา สองร้อยยี่สิบสี่ ราย สตูล สี่สิบสาม ราย สุราษฎร์ธานี สองร้อยสิบ ราย อันนั้นเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ของภาคใต้นะครับ โดยภาคตะวันตก กาญจนบุรี สองร้อยสามสิบเก้า ราย ตาก สองร้อยห้าสิบสอง ราย ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งร้อยสามสิบ ราย เพชรบุรี แปดสิบห้า ราย และราชบุรี ห้าร้อยสอง ราย อันนั้นเป็นภาคตะวันตกแล้วครับเนาะ ก็ไปเป็นภาคตะวันออกจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออก จันทบุรี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย ฉะเชิงเทรา สองร้อยหกสิบสอง ราย ชลบุรี เก้าร้อยห้าสิบห้า ราย ตราด หนึ่งร้อยสามสิบ ราย ปราจีนบุรี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ระยอง สี่ร้อยสี่สิบหก ราย สระแก้ว หนึ่งร้อยสิบเก้า ราย อันนั้นเป็นภาคตะวันออกนะครับ ต่อไปภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือเชียงราย สามสิบเอ็ด ราย เชียงใหม่ ยี่สิบเจ็ด ราย น่าน สิบสอง ราย พะเยา สามสิบสาม ราย แพร่ สอง ราย แม่ฮ่องสอน หนึ่ง ราย ลำปาง ศูนย์ ลำพูน สอง ราย อุตรดิตถ์ หกสิบสอง ราย อันนั้นเป็นภาคเหนือจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ทีนี้มาเป็นภาคสุดท้ายก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ กาฬสินธุ์ ยี่สิบสี่ ราย ขอนแก่น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ชัยภูมิ สี่สิบสี่ ราย นครพนม ยี่สิบ ราย นครราชสีมา สองร้อยเก้าสิบหก ราย บึงกาฬ เก้าราย บุรีรัมย์ เจ็ดสิบเก้า ราย มหาสารคาม สี่สิบ ราย มุกดาหาร สิบสอง ราย ยโสธร ห้าสิบเอ็ด ราย ร้อยเอ็ด แปดสิบ ราย เลย ห้า ราย ศรีสะเกษ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย สกลนคร เจ็ดสิบสอง ราย สุรินทร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย หนองคาย สามสิบสี่ ราย หนองบัวลำภู เก้า ราย อำนาจเจริญ เจ็ด ราย อุดรธานี หกสิบหก ราย และอุบลราชธานี เก้าสิบสอง ราย อันนั้นเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ในวันที่สี่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนาะ ครับก็ ทางกรุงเทพมหานครก็ลดลงนะครับ แต่อยู่ใน ปริมณฑลหรือในภาคต่างๆนี่การติดเชื้อแต่ละจังหวัดนี่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ คาดว่าในอนาคตข้างหน้าจังหวัดก็จะลำบากเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เบิ่งช่องลาวอีสานแล้ว เมื่อเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดติดตาม หรือกดแชร์ให้เด้อครับเด้อ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับ รายการของช่องลาวอีสาน ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ